ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะพา ปัญญาให้เกิดแก่กล้า สื่อสารสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด
ต่อไปเด็กๆโอเค
มาไหนมา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อ่ะยิ้มด้วยยิ้ม แรงเนาะ โอ้ยเป็นไรนะที่คนไหนล่ะ
โอ้ บอทับใดฮะ แต่คุณเจ๊ ได้ได้เป็นตาทองเลยได้เป็นตา
เป็นเด็กดีนะคะ เป็นคนเรียนเก่งนะคะอ่ะไปไปอ่ะกลับไป น้องนนท์น้องนนท์เอาดอกไม้แม่ครูเร็วโอ้ เอาดอกไม้แม่ครูเร็วนนท์กับโอ้นะมาเร็ว เอาดอกไม้มาไหว้คุณครูมาลูกมา น้องนนท์มาลูกมา
ถ่ายวิดีโอนะ
เอ๊ะ เอ๊ะพี่เอ๊ะ เอานี่เอานี่เอา
ยิ้มมาใกล้
เอานี่เอาพาให้ครูนี่เอา
ๆหันหน้าไปนู่นหันหน้าไปนู่นยืนยืนออนนี่ออนนี่หันหน้ามาออนนี่หันหน้ามา
อันน้ำมันดีแล้ว
แพตตี้อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแพตตี้ขาอยู่
อันนี้มาค่ะยิ้มหวาน
เด็กๆยิ้มก่อนหนึ่งสอง เอวาจ๋า เอวา คนพาคนถือพานน่ะพานบังหน้าน่ะไอ้ของขวัญน่ะ
มา
อ่ะเริ่มสองสาม
ยิ้มด้วยค่ะ เด็กๆยิ้มหาคุณครูหน่อยจ้าเอ๋